อือ
ความอลังการของเฮาค่ะพี่น้อง อีบสวยไง
โอ้ ทำใจดีๆนะน้อง
จ้าคุณพี่ อู้
อืม
โหดเนาะ
สองดอกครึ่งกระตา
บ่แพ้ดอกวันนึงเนาะ
<laughs>
นี่ เอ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 แหละบาดเอเอเอเบิ่งมือสาวเน็ตกับเฮ็ดเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ย
แต่บิ๊กบิ๊ก
แต่ละดอกเนาะ อ
เบิ่งดอกี
ด
เบิ่งมือกับดอกเห็ด
ขาศอกอีหลีเด้นี่
บ่ได้หาบเห็ดใหญ่บ่
โอ้ย พุ่นน่ะ น่ะเอ้
พูดนะปาด
ย อู้หูหูหู
ใหญ่คักได้คันบ่กิน
อู
ใหญ่กว่าดอกมึงหันอีกมันใส่ลายเลยพุ่นนะ
้
เก็บแสบเก็บนัว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาต่อกัน ตาที่สองเนาะของมื้อนี้ค่ะกับสันนิบารถอิสานพาลุยลูกทุ่งไม้ค่ะพี่น้อง
แหม อีพีสอง
พาพี่ๆเก็บเห็ดดอกงามๆสวยๆนะคะ
ไปเรื่อยๆคือรถไฟองค์
<laughs> เอาหมูแหลกเข้าๆมา
ไป
พอแล้วล่ะ เป็นทีละโงกเนาะ
นี่ก็ยืนเข่าไปเลยเนาะ
ช่วงนี้เป็นเห็ดละโงกอย่างเดียวค่ะพี่น้อง จะเป็นโงกขาวโงกเหลืองเนาะค่ะ
แม่น
ค่าเข้ากันไป ใส่ไป
ช่วงนี้กำลังฮิต
<laughs> มาแรง ไป ท้องจุ่ม อีกหน่อย
สีงาม
กลางแดดเปรียงๆเลยจ้ะ
อยู่แบบ บ่มีหุ่มเลย
อืมนี่จีกินท้าคน
ฮะ นี่หยัง ป้า <laughs> ไหน ป้าด
เนี่ยใกล้ๆกับเกือบสิบแล้ว
อู้ ปาดมีแตะของยักยัก
แม่นหมดเลยอ่ะ
ปาด
สีมันหลงงยักมันหลงงยัก
ปาดนี่แหละ ยักแห้ง
พี่พี่มาพี่จักดอกแต่ว่าเพิ่มขีดินขึ้น
ไหน
โอ
โอ้อ้อม
้เอาจุ
อ้อม
มายังว่าหนีเนาะ
ไปบ่รอด เอา
ดูนะ อี ดเบิ่งมือสาวเน็ต จับจุ่มเห็ด เอามาเบิ่ง ดูนะ วันไหนยังอยู่ใต้นี่จ้ะวะ
โอ้ ย อิหยังนี่
เอ้ย ตีหา อู้มูใหญ่แห้งได้มู
โอ้
สุดยอดจ้ะ
ยดอก ยี่สิบอ
อือื
อ
ความอลังการของเฮาค่ะพี่น้อง อีบฝนนี่
โอ้ ทำใจดีๆนะน้อง
จ้าคุณพี่ คือของใหญ่
<laughs>
ใหญ่มาก
ปาด
อืม
ดอกเดียว
นี่นะเด็กวะเนี่ย
ครึ่งกระตา
ปวกกิน อุ้ย
อืม
คุณน่ะอู้ อืม
โอ้สั่น
หมูใหญ่แฮง ดอกใหญ่แล้วบ่แล้วหมูใหญ่อีกค่ะ เป็นไข่เนาะ
ไอ้พวกปุ่นปุ๊ซ้ำกันนี่นะเย้ย
เออทำคนเก็บเด้อบาดทีนี่
กูด่าปะโถ
อือ ที่ดินนะ อู้
อืม
พูดเนาะ
สองดอกครึ่งกระตา
บ่แพ้ดอกว่านึงเนาะ
<laughs>
นี่ เอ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 แหละบาดเอเอเอแล้ว
สมอยากว่ะ เนาะ
เอาแต่ไข่ไปเนาะ
ใช่
อืมมีพ่อกับแม่เนาะ
เนียน
สองอันแต่ลูกๆค่ะ ลูกของเพิ่น นะ
อู้งัดมาทีละสามเลยใคร
อืม แตกปัว อืม
โอ้ยเป็นหงเป็นกอ เห็ดละงูออก <laughs> เป็นจุ่มเป็นจุ่ม
อู้ถ้าเพิ่นนั่นโผล่หัวมาคือสิงามคักเนาะหมู่เนาะ
อืม อืม
อืมหมดได้แล้ว
ข้าก้นบ่
อืม
ข้าก้น <laughs>
อืม อุ้ยจับไข่ สิบไปเลยเนาะ
หลายอยู่
รวบหมดแล้ว
เห็น
เดี๋ยวมาจนตื่นเนาะ ป้าเสือมา
ตกใจบักใหญ่ได้มั้ง
ยักเดียวว่ายักมุ่งยังอีก
โอ้
อืม
นี่สุดท้าย
โอ้ อืม
อืม
เอามึงก่อนเอารถ ไปอ่อนสั้น โผดขึ้นเลียแท้
อ๋อ สองดอกตัวนี้
นะไป
โอ้ มึงได้พี่น้อง
อ่อนซ้อนเห็ดค่ะ
เบิ่ง เห็ดกับหน้าคน
โอ้ย
มันมิดที่ดี
สุดยอดเลย
ได้ลูกแฝดบ่มัน
อืม
<laughs>
ดอกนี้แม่งกินลมแล้วค่ะ
อืม
อืมอืมเพิ่น
หวานพันแหววเลย <laughs>
โอ้อยู่ในห่มจ้ะ หมดจักหน่อยเด้อค่ะ นะ คู่แฝด ไข่จ้ะ น้อย มีไข่เนาะ
อืม
อืม ไข่ขาวค่ะ
มันหลายดีเด้ อ่า ปานเสาโทรเลข มันเป็นเถิน
เป็นไงให้สูงค่ะพี่น้อง
อืม
อืม
หมานหมาน
โอ้ย ขายาวๆดอกปวด ปวดกับแกน้อยนะคะ จุ่มนึงค่ะ
อ่า
ไม่ออกเลยไหม
ออกเงาบ่
ไม่แถวเลยฮะ ไม่แถวกัน
ออกเงามันบ่ออกเงา
ออกเงาเป็นแถวเงา
อืม ออกนี่แล้วเนาะ ติดกันแบบ รัว
กระตาตั้งมูใหญ่ไว้
ไม้ไว้ที่คุณกับไม้ไว้ไม้ไงเพียง
นะ ไปเก็บมูหน่อยกัน ให้ใครอยู่เถอะ
คุณเลย อันนี้แค่นี้เห็น เห็นป่ะ โอ้เขาไหลมั่งทีบอก
อืม ไหลมาเป็นสายจ้ะ
อือ ตัวไหนพาดไอเอฟไง โอ้เธอ
ไหน
นี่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 
ห้องไปข้างล่างเถอะ
นี่นี่นี่โอ้แม่นหมดเลยนี่
ใส่
นั่นเด็เห็นป่ะ
ดอกเดียว
โอ้หมดดอกเดียวดับ ยืนน้ำมือนี่
ห้องกันตื่น โอ้ยที่จีกิน
อะไรอยู่
เอาแล้วเนี่ย
ใครอย่าง งามเลย อ๋อเปิดหลายเห็ด มาถึงฟองเลยมั้ง
ต่อขาถึงเวลาสิ
อืม ถึงก็สองดอก
เอาหยากแล้วนี่ตัดเลยจ้ะ
อ่าถูก
อืม
อือหมานครับ
แต่ละดอกแต่ละไข่
สะใจครับมัน
ปวดผู้เนาะกระตานี่แล้ว
เก็บข้าวเดี๋ยวจะเห็น มีแต่บิ๊กบิ๊ก
นอรถกระบอกบ่ทองละ เห็ดหลายหลาย
หาซ้ำสิวเอานี่ดอกหนึ่งเด้อ ไข่นะ
สอง
สองตัวอู้หมูใหญ่อยู่เด้เนาะหมูนี่เนาะ
อืม ว่าเพิ่นไหลเนาะ
แม่น ยังมีอยู่เด้พี่น้องมันมีสำนีเด้มีหลายอยู่เด้ แล้วกระจายกระจายเนาะ
ไหลกันอยู่
บ่ได้อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนกันเลย อ่า เก็บมวนครับมัน พอได้บิ๊กบิ๊ก
ค่อยๆเก็บไปน้ำกันเนาะ
เนี่ย
ยังอีกหลายอยู่เด้อจ้ะแต่ว่าเพิ่นแยกย้ายกันอยู่
หุ่น
เคย
เออ แป๊บเดียวเอง โอ้เห็นอะไรแวบๆของแวบๆพูดอ่ะโอ้ย มีแต่หลุนละลาย
ของไข่เนาะ อ่อนดอกเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมันนี่
ใส่ละลายเลยรุ่นนี้ เห็นไหมโอ้ไงครับ อืมเต็มตา อ่าหินหาสาวนี่เต้
สามทหารเสือ อืม
อืมเห็นไหมงามครับ
งามค่ะ เนาะ
เลี้ยงกันใส่ลายเลยคุณนะ เก็บแสบเก็บนัว <laughs> ได้นี่สิเต็มตา
มีแต่เห็ดเนาะ ยังไปทางใดก็พอแต่เห็ดพี่น้อง
พ่ออยู่หรอบ่ ห่วย พ่อที่แต่ช่วงนี้
นั้นละ
อ่า
หากอยู่ยาวจ้ะ เห็นแสงไฟมั้ย
<laughs> แสงกระทบแสงกระทบ แสงกระทบของเห็ด อืม อุ้ยน่ะ
เห็นแล้ว
ปุ่มปุ่มกระตา อู้ ที่หมันต่อเนื่องครับแค่นอนหัน
อันนี้ดูดูจออยู่ โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้
อยู่หัว หัวดูจอ
อืมเขียนมันก็บอก
อือ อือ
โอ้ยหุ่นไข่
เฮ้ย
สองเออ
เฮ้ย
เออ
โอ
นะ
้ บาดเจ็บบาดถือ ขาวหลอดๆเลยเนาะตานี่เนาะ
อื ม สุดยอดเนาะ
อีกสอง
อันนี้กันนะ
น้อย
อืมให้เก็บอีก
เห็นยังวะพี่น้อง ตาสองตัวน้อย โอ้เนี่ย
ใครตัวบเตะเอาเนาะงานนี้เนาะ แม่นบ่
โอ้ยไปพุ่นยับไปพุ่นสองค่ะ
ใครตัวบเตะเพิ่น
นะ งามเลย สวยๆจ้ะ เอ้ยเบิ่งมือสาวเน็ตกับเฮ็ดเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ย
แต่บิ๊กบิ๊ก
แต่ละดอกเนาะ
ทรมานใจสาวแห้ง
ปูดโพบุโมบุกแตงครับ อือ อือ โอ้ดอีหลีค่ะเต็มเต็ม
เอ
อุ้ยหมานแบบจุกๆเนาะมื้อนี้เนาะ
๊
แน่นๆเลยค่ะ ขาวร้อนๆโอ้ยหัวเราะปานคนบ้ามื้อนี้
ครับ พ่อกับลูก
เฮ็ดแต่ละดอกพี่น้องเอ้ย
เพิ่นไปเลี้ยงดอกใหญ่ก่อนเนาะ
โอ้ โม่บักแตง ย
เบิ่งดอกี
บ
มือมือกับดอกเห็ด
ขาศอกอีหลีเด้
บ่ได้หาเห็ดใหญ่บ่
โอ้ย มันธรรมดาให้น้องแม่ มือมือคราวนี้ยาวๆนี่ได้ทั้งคู่
เด้ ไป
นี่เรานอนเกิด สาวหลา
โอ้
ก็เป็นจังซี่
เฮ็ดจั่งซี้ก็มีหั่น
บ่กุจีน่าจะเป็นกุจีกินเพิ่นค่ะ
จี้กิน โอ้ ยคันบ่กินไงเลยเด้อ
คุณน่ะ น่ะเฮ้
พูดน่ะป๊าด
ย อู้หูหูหู
ใหญ่คักเด้คันบ่กิน
อู
ใหญ่กว่าดอกมึงหั่นอีก
้ นี่ กุจี กินก่อนก็เลยงวยเนาะ
แม่น
อืม
โอ้ย
โพ
เอาถุงยางมาอยู่ดอก
ดอกคือหงอย หัวขาเราจอย
ถ้าจ่อย
อืม
รับน้ำหนักบ่ไหวล่ะ
มาตัวไหว ทั้งไข่ทั้งบาน ทั้งสูง
โอ้ยยังหมานกันแบบต่อเนื่องเด้อพี่น้อง
ไข่ใหญ่ๆ กับจุ่มใหญ่ๆ อืม อืมเชื่อข้างหน้าออกกันค่ะ อืมคุณน่ะ
ชัดๆ
อือหือ
โอ้ ร่างการคักอีหลี
อืมบอกสิใส่แล้ว
เบิ่งกระตา อ้าว
ที่อ่านี่แหละเนาะ ห่างๆค่ะ
แห้ง นี่ตา ห่างๆแต่ใหญ่ๆเพราะว่า แม่นบ่
ใช่
ห่างๆแต่ใหญ่ๆ ไข่ มันจะดีดีแหละ อำพรางโตอย่างดีเลย
อืม เก็บบ่เห็นนะเอานี่นะ
แม่น ดิ
ทั้งสวดทั้งหล่นเหมือน เห็ดเฮาตาที่สองค่ะ
เฮ็ดจังได
แม่นจ้ะ
หากลับเนาะเนี้ย
อืม สี่ดอกบานไหมไหม ในบานแห้งเนาะกำลังหงมาเนาะ
เสียดาย
มาบ่ทันเพิ่น
ห้องห้องเพิ่น
เนี่ย
นี่ โอ้ดอกเดียว โคโลย
เอาดอก ไข่งามๆจ้ะ อยู่คนละบอก หิน <laughs> ดันหินขึ้นได้ เห็ดดอกอ่อนๆนี่ อีกหมู่จ้ะ
เฮ้ย
ทั้งทางที่ดินขึ้น โอ้สี่ตัวนี้
บ่ธรรมดาโอ้ยเลิกคัก
อ๋ออยู่ใส่ขา โอ้นะ
ปาดยาว
อืม
ยาวก็ยาวเห็ดก็ลึก หลุดมีดปึ๊บ
อู้ ขายาวแห้งค่ะ
แล้วออกจากป่ากันครับ
พอแล้ว
พอแล้วหมู่นี่
นักพักแล้ว โหลดพี่น้อง ผลงาน นี่
ไป
ผลงานกันนะ
พาเมียเหรอครับ เมื่อยแห้งเนาะมื้อนี้ เมื่อยได้เฮ็ดหลาย เอา
มามา สรุปผลงานของเราค่ะวันนี้เป็นงานการเก็บเห็ดเนาะบอลลูนเอ้ย มันแบบตึงๆมันแบบอลังการค่ะพี่น้องสองกระตา
ตึงแห้งครับ
มาเบิ่งตาแหละ ระโงกขาวค่ะ
ว้า มีแต่บิ๊กบิ๊ก
มีแต่ปักเอบ <laughs> ปักใหญ่ๆเลยค่ะกระตานี่เป็นทั้งเหลืองทั้งขาวเนาะ
แม่น
หล่นมาเลยจ้ะหล่นทั้งสองตาค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะหาลงไปหารถเฮาเนาะ
แม่น
ถ้ามีก็อาจจะบริทายแหล้วเนาะอาจจะเก็บเก็บเก็บเอาเลยค่ะ
แม่น
จะได้กะขอขอบคุณค่ะทุกๆกำลังใจค่ะ ที่พี่ที่ซอยกดไลค์กดแชร์สักนิดเนาะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ค่ะคอมเมนต์อาจตอบบ่หมดเด้อค่ะพี่น้องมีหลายแห่งเนาะแล้วก็เฮาบ่สามารถตอบได้หมดได้เนาะ
แม่น
จะได้กะพบกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากติดตามให้น้องค่ะจะได้คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วเนาะบ่แล้วเนาะ
แม่น
พอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ